ลุงไม้ลุงไม้ภูมิใจไหมที่ได้เป็น guide ของ อำเภอของเราอ่ะ
ไม่ใช่
อำเภอปักธงชัยเราอ่ะ
ผมผมไม่คิดว่าเป็นอำเภอปักธงชัยของเราหรอกครับ ผมว่าคิดเป็นประเทศของเราเลย แต่
โอ้
ตรงนี้เป็นบ้านเกิดของผมเออผมได้อยู่เออพักอยู่กับที่เป็นบ้านเกิด
ใช่
ผมสามารถสะดุดทัวร์ตั้งแต่ตรงนี้ไปจน ตรงไหนก็ได้ประเทศไทย
อ่า
คิดว่าจะทำให้ประเทศไทยให้มันเออมีเพื่อนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆจะได้ทำเงินเข้าประเทศ เออ แล้วก็จะสร้างความเจริญให้กับประเทศเราโดยที่เราไม่ต้องออกไปทำงานนอกประเทศ อย่างนั้นก็เป็นไปได้ เพราะว่าผม ผมมาทางวิชาชีพนี้เนาะ คือผมอาชีพการท่องเที่ยว ผมไม่ใช่อาชีพ ครูอาชีพทหารตำรวจหรือว่าอาชีพอะไรหลายๆอย่างที่เขาเป็นกัน นั่นแหละคือความถูก ถูกต้อง ตามที่ผมต้องการอยากจะเป็น อืมแล้วก็ได้เป็นอย่างที่ต้องการ
ถ้าบอกว่า guide ก็ไม่เชื่อหรอก
ถ้าไม่รู้จักมาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกเป็น guide แต่ ตอนตอนเด็กๆไงเห็นแกบ่อยๆ
ก็เห็นมันนั่งอยู่แถวป้อมกินเหล้าบ้างไม่กินบ้าง
สภาพเป็นใกล้แล้ว
ในอำเภอปักเนี่ยเป็น guide อยู่คนเดียวนี่แหละ
ก็เห็นแต่เขากินเหล้าเมายาอย่างเงี้ย
แต่แกสะอาดสะอ้านได้กว่านี้แก อืมแกจะเป็นคนเก่งคนหนึ่ง
เขาจะแต่งตัวแบบเซอร์เซอร์ guide เขาจะเป็นอย่างนี้แหละเขาจะเป็นเซอร์เซอร์อย่างเงี้ย
อ๋อ guide guide ชื่อไมค์ใช่ไหมคะก็ ที่เห็นเพราะว่าตอนเนี้ย เขาแบบเขาเคยเป็น guide มาก่อนเคยเป็น guide แต่ปัจจุบันเขาก็เขาก็ยังมีบัตร guide นะคะแต่ว่าบัตร guide ตอนนี้ก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า ในลักษณะรูปร่างภายนอกเขาตอนนี้ก็คือว่า อืม มันมันดูไม่เหมือน guide อะค่ะถ้านักท่องเที่ยวภายนอกเห็นอาจจะแบบเอ๊ะ มันดูไม่โอเคสำสำหรับเขาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ่า ก็ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกดูการแต่งตัวอย่างเงี้ยเขาเขาไม่ได้บ้าแต่ว่าเหมือนเขาเป็น อืม นักท่องเที่ยวที่อ่าไม่ใช่ guide ที่ลุยๆนิดนึง ก็คุณสมบัติของ guide ก็มีมีอะไรบ้างใช่ไหมก็ไม่มีอะไรนอกจากอ่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อัธยาศัยไมตรี ใช่การการแต่งตัวก็เป็นส่วนหนึ่ง ไกด์ก็ต้องแต่งตัวสุภาพแล้วก็ดูมีมีความน่าเชื่อถือนิดนึงกับการที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว <laughs> เมาเมาเมาได้ไหมก็ถ้าอยู่ต่อต่อหน้านักท่องเที่ยวอืมอย่าดีกว่าอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติไม่จำเป็นต้องเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวนักท่องเที่ยวไทยด้วยเหมือนกันถ้าเราเป็นไกด์ก็คือว่าอ่าให้ภาพลักษณ์ดูดีอ่าเขาเมาเขาเขาดื่มสุราดื่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดีสำหรับไกด์เขา <laughs> ฝรั่งบางคนเขาก็จะชอบสบายสบายเพราะฝรั่งมันก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกัน ตอนนี้ก็เปิดเป็นออฟฟิศเป็น domestic ก็คือว่าทำในประเทศ ก็ตอนนี้ยังไม่ไม่ทำเว็บไซต์เพราะว่าออฟฟิศเพิ่งเปิดมาได้ห้าเดือนส่วนใหญ่นี่ปกติชาวต่างชาติจะไม่ค่อยรู้ว่าเรามีออฟฟิศแล้วเราหาลูกค้ายังไงเขาก็จะเข้ามาถามแล้วก็ถามโปรแกรมว่าเราอ่ามีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างในโคราชอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำให้ข้อมูลเขาไปก็ส่วนใหญ่ก็จะรับกรุ๊ปเป็นคนไทยเป็นหน่วยงานราชการบริษัท
มีคนเดียวที่สุดสุดในโลกเลยที่รับฝรั่งได้ สมมติถ้าเขาดูท่าทางฝรั่งคนนี้ไม่ถูกสเปคเว้ยอะไรเขาก็คงไม่คุยด้วย
แต่เรา
แต่แต่เราไม่ขอให้เป็นฝรั่งมาใช้ได้หมดเลย
มาประเทศเรา
อ๋อขอมาประเทศเรา ไม่มีในโครงการไกด์ด้วยกันผมหายากมาก มีผมคนเดียวเลยซ้ำไปมั้ง
ใช่ค่ะ เจอแกคือเห็นถ้าฝรั่งมาแบบฝรั่งยังไม่รู้ที่ ไม่รู้ว่าอำเภอปักเป็นยังไงเนี่ย ไปหาแกแกจะสามารถอธิบายแล้วพาไปดูพาไปรู้จักที่ที่เขาต้องการอะไรเงี้ยได้ก็โอเคนะพูดถึงแต่แกเสียอย่างเดียวที่ว่านั่นแหละ แกก็เป็นคนดี เสียอย่างเดียวก็คือตัวนี้แหละแกดื่มหนักไปหน่อย ถ้าแกไม่ดื่มแกก็โอเค
Action in the jungle man. So why I'm talking. Mike, I know this band also, Bob Marley. Bob Marley. Thailand very fashion, very popular.
Oh, it's okay.
Yes, okay. I, I like it. Oh, some somebody he bring okay.
ถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน
I don't know where he bring
เรียนอยู่กรุงเทพบ้านอยู่กรุงเทพไหมอะไร
Expensive.
โค
It's opposite new one. New one, right? Come on. Easy to find that.
Underwear. Same, same.
Yes. Yes. You can find underwear.
Unterhose hat er auch so gelöscht.
Yeah.
Unterhose hat er auch.
You can see underwear. It's very popular in Thailand. I think it's good for
Äh, es kann wirklich sein, dass er. Ja, Fragen. Du musst mal fragen. Du musst mich fragen, muss ich.
Ah ja, ich weiß es doch nicht. Ich kann doch.
You cannot English, eh? Yeah. You have, you have one more on the short in the home.
Yeah.
He have interest. He have interest for one.
You need one?
Yeah.
Oh, yes. Yes, uh, that is broke like this. Koh Chang. And how you feel about that when you see me Koh Chang elephant, no more elephant?
Scout, Scout Koh Chang.
Yes. Okay.
Thai, Thai, very nice Thai. He really Thai.
Oh, but I'm Chinese and Thai.
I see. He, he Thai.
Yeah. <laughs> I'm foreigner
I see, I see him Koh Chang first time.
also. I'm Chinese and Thai.
He's good scout.
<laughs>
And he can speak with me about Thai. Everything
Yeah.
from the, I can go and see. And Mike teach me. <laughs>
Uh,
He show me. We go here. We go
Thai.
Yeah.
In Thai.
But then, but then he begin loud.
<laughs>
And then, and then head from head kaput more and more. But, but he's, it's okay. It's okay. He never angry, never fight. You, if you want to know from Khao Yai or Koh Chang, ask him. He, he is scout. He, he knows. He.
Uh-huh.
I ฝรั่ง
I'm be I'm be guy in Thailand. You know I'm be guy in Thailand.
Was denkst du über den Mike? Ist der Mike okay?
You can explain about me.
Very good man. I can I can him two hours, not more. I think very good man.
Yeah.
Cannot more talk. Ah,
Thanks so much.
Money.
We, we don't know.
ถ้าเกิดเขาไม่ไม่เคยไม่เคยทำให้ฝรั่งโมโหอะไรเงี้ย
Hey, I can speak.
Yeah.
ฝรั่ง see Mike. He really Thai. ฝรั่ง drink, drink, drink. Not the same, but he Thai.
Yeah.
This is what ฝรั่ง thinking. Nein, he, Mike is.
I came before uh, five years
Uh, no problem.
from from Switzerland to Thailand. Huh? Yes. And now uh, I I'm happy here in Thailand. Yes. Uh,
Yeah.
And for me, it's the best when we have a, a good friend. Eh?
Yeah.
Good friend.
We, we are the good
And family have friend money.
Ten.
You start here.
Kann doch sein, dass ich auch noch zehn
Okay. Go.
Mister Long, okay. Big Chai, okay. Yeah. Long.
No drink, you can get
Da immer noch Aufnahmen. Er macht da immer noch Aufnahmen. Oh, Thailand, Thailand. It's very nice.
Yes, of course, I see.
Yeah.
Of course, I see.
But
But they protecting.
Don't, don't speak too much.
Yeah.
Not put mark.
Yeah, yeah. I know. I know.
And then I go.
Yes.
เขาทำตัวไม่เหมาะสมมาดิทำตัวไม่เหมาะสมกินเหล้าแต่งตัวก็ไม่สุภาพไม่เรียบร้อยก็เพราะว่าเขากินเหล้าเมาเหล้าแต่คล้ายๆเขาเป็น guide แบบเขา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 ได้ใบนั่นนะคะได้ใบอนุญาตแต่ว่าแต่ว่าภาษาอะไรเขาน่ะเขาดีอยู่นะเราพูดถึงเขาแต่ว่าบุคลิกเขาท่าทางที่เขาทำตัวอยู่ทุกวันนี้มันไม่เหมาะสม ขนาดเดินถนนใครเห็นมันก็กลัวแหละ คิดว่าเขาเป็นคนบ้าไง ที่ไหนได้พอเขาได้พูดได้คุยกับเขาจริงๆเขาไม่ใช่บ้าเขาไม่ได้บ้าเลยแล้วเขาทันคนแล้วเขายังสอนน้องทามสอนอะไรอีกนะ แต่ว่าถ้าภาษาเขาน่ะดีอยู่
Okay, why I can do like that?
แต่ว่าลักษณะบุคลิกเขาน่ะมันไม่ให้มันเมาแต่แกกินเหล้าเนาะ
Yes.
รู้หลายภาษาว่าแกแนะนำว่าแกรู้หลายภาษาอยู่
พูดได้ภาษาอังกฤษภาษาเดียว แต่ว่าก็ไม่ไม่ถึงกับเก่งมากเท่าไหร่ก็ปานกลาง
แล้วถ้าอย่างเจอพวก
นักท่องเที่ยวเยอรมันอย่างเงี้ย
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ค่ะอืมเพราะว่าเอ่อที่ที่เรียนมานี่ก็จะเน้นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่เป็นอ่าการท่องเที่ยว
เราไม่ได้เลย อ๋อถ้าเจอนักท่องเที่ยวอย่างนี้เรา
ใช่
เราก็เหมือนไม่รับเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะคุยไม่รู้เรื่อง
<laughs> ประมาณนั้น แต่ว่าฝรั่งส่วนใหญ่ที่เขาเดินทางท่องเที่ยวบ่อยๆเขาจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้แต่ว่าไม่คล่องแต่ว่าคือว่าเข้าใจกัน
อ๋อคือเข้าใจกัน
ก็เหมือนพอไปได้อะไรวันหนึ่งถ้าปกตินี่ค่าค่าตัว
ส่วนตัว
guide ก็คือว่าเหมือนค่าค่าค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสำหรับคนไทยก็หนึ่งพันบาท
ต่อวัน
ใช่ต่อวัน
แล้วต่างชาติ
ต่างชาติก็น่าจะสักประมาณพันห้า
พันห้า
ก็ ส่วนนอกนั้นเขาก็จะมีทิปมีอะไรอย่างงี้ให้
ส่วนมากเราจะไม่กำหนดกฎเกณฑ์หรอกเราเพียงแต่จะเรียกบอกว่า it's up to you แล้วแต่คุณเขาเขาเห็นเราเชิงซุมๆแบบซอมบี้หน่อยก็ซ้ำเหมาหน่อยเขาก็ให้เยอะหน่อยที่ตอนนี้ตอนนี้ก็มีญาติเยอะเลยที่กลางวันก็ทำสวนกลางกลางวันทำสวนกลางตอนเย็นรดต้นไม้ให้แกเออเพราะว่าผมไม่มีนักท่องเที่ยวค่อยมาเที่ยวอืมถ้าเหมือนแต่ก่อนที่ว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ่อยๆโอเคนะสบายมาก